มา เขาเขาไม่ได้ตักบาตรใช่ไหมหลวงพ่อ
ไม่ไม่ประเคนเลย
มา ร่วมร่วมกันประเคนอาหารให้พระหน่อยครับ
เจ้าภาพเจ้าภาพประเคนเลย
ครับ
อย่าจับนะทีเนี้ย เอานี้ด้วยนี่ด้วย ตัวนี้สำคัญเลยเนี่ย วางเลยวางเลย ทีนี้ห้ามจับ
ห้ามจับไม่ต้องมายุ่งเลยแล้วทีนี้ตอนนั้นดีกว่า
อ่ะสวัสดีครับทุกทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กันที่ บ้านคุณโต้งนะครับ ติดสวนทุเรียนนะครับเคียนซาสุราษฎร์ธานีนะครับ ก็ ช่วงแปดโมงเช้านะครับก็เป็นเวลาที่คณะสงฆ์ นะครับก็รับ ประเคนอาหารนะครับฉันเช้า เสร็จจากนี้ก็จะมุ่งหน้าไปที่ท่าเรือนะครับ จำชื่อท่าเรือไม่ได้นะครับอยู่สุราษฎร์ธานีก็ เราจะลงเรือไปที่
ทุเรียนทุเรียนเมื่อตะกี้ลืมตั้ง
ครับได้ครับเดี๋ยว ที่ จะไปที่เกาะสมุยนะครับ จะไปที่เกาะสมุยนะครับ จะไปที่เกาะสมุย ต่อนะครับ ไปที่เกาะสมุย นะครับก็ไปที่ คุณเอกบ้านคุณเอกนะครับคุณเอกน่าจะ ติดโรงแรมนะครับ
เน้นเน้นทุเรียน
ที่เกาะสมุยนะครับสำหรับนะครับต้อนรับคณะนะครับของเรานะครับของ ท่านหลวงตาสินทรัพย์นะครับก็จะนำรถตู้ นะครับมารอรับที่ท่าเรือนะครับคุณเอกนะครับ คุณเอกนะครับ นะครับ ก็ สวนทุเรียนก็เป็นของเจ้าภาพเองนะครับก็ไม่แปลกใจที่เราจะได้ เห็นทุเรียนเยอะแยะนะครับ มีอาหารการกินนะครับ นะครับ นะครับ
แบบละลายในปาก
มีให้เลือกอแบบ หลายแบบนะครับ ทั้งแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะแข็งหน่อย
อ่ามีมีหลายๆอ่าเขาเรียกมันควาย
มีแบบนิ่ม อ่ามี
กรอบนอกนุ่มใน
กรอบนอกนุ่มใน
แบบละลายในปาก
ละลายในปากมันควายใช่ไหมเขาเรียกมันควายใช่ไหม
มันควายก็จะเป็นกรอบนอกนุ่มในประมาณอย่างนั้นอย่างนั้น มันควาย นี่ก็ไม่รู้เขาพากันเรียกอย่างนี้คือแบบกรอบนอกนุ่มในนะกรอบนอกนุ่มในจะแข็งๆไม่ค่อยมีกลิ่นไม่ค่อย
กรอบนอกนุ่มในนี่คือมันควาย
ใช่กรอบนอกนุ่มในกลิ่นออกไม่เยอะรสออกไม่เยอะ นั่นแหละเขาเรียกมันควายๆมันควาย
ผมชอบเละ เลย
เราคุณอ่ะ
นะครับ
เออนี่คือ
นะครับ
เกิดแบบนี้ดีมากเลย
นะครับ ทุถ้าพูดถึงทุเรียนนะครับที่วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์นี่ไม่เคยขาดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นท่านหลวงตาเองนะครับก็ อุดหนุนนะครับ เป็นสวน หรือไม่ก็ ญาติโยมต่างๆนะครับส่งไป ถวายอยู่เรื่อยนะครับ ล่าสุดนี้ก็ จากชอกันช่างนะครับก็ส่งไปสักไม่แน่ใจว่าสี่สิบโลหรือสี่สิบลูกหรืออะไรนะครับ ส่งจากสวน
ถ้าอยากให้ต้นทุเรียน
นะครับจาก ระยองหรือตราดนี่นะครับ
ต้อม ถ้าอยากให้ทุเรียนเกิดขึ้นที่วัดป่าบ่อน้ำพินง่ายๆเลยนะ ย้ายวัดป่ามานี่
<laughs> อะไรพี่ไหมใจ พี่ไหมใจเลยครับ ก็ <coughs> แนะนำนะครับ ถ้าไปที่วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์นะครับก็จะ มีทุเรียนให้ เกือบทุกวันนะครับถ้าเป็นช่วงหน้าทุเรียนนะครับแต่ว่าบังเอิญว่าผมเองนะครับไม่ค่อย กินทุเรียนนะครับนานๆทีนะครับ จะกินสักครั้งสองครั้งนะครับ <laughs> ก็เป็นที่น่าเสียดายนะครับ <laughs> นะ นะครับ นี่นะครับ <coughs> ส่วนมากก็จะเป็น นะครับ เมียมากกว่าภรรยาจะชอบกินทุเรียนนะครับ นะครับ นะครับถ้าพูดถึงเรื่องทุเรียนแล้วก็นึกถึงตอนที่ยังไม่ได้มาอยู่วัดนะครับ เมียผมอยากกินทุเรียนนะครับ ผมก็หงุดหงิดใจนะครับเพราะว่าทุเรียนมันราคาแพงนะครับ เราก็ไม่ค่อยอยากจะพาไปซื้อสักเท่าไหร่นะครับ ขัดใจเขานะครับแต่ตามใจตัวเองนะครับ ช่วงหลังๆก็เลยโอ้ยอยากกินอะไรกินเลยนะครับ ช่วงหลังๆนี่ลูกลูกเมียนะครับ พอมาอยู่วัดแล้วกระเป๋าเงินก็เปลี่ยนนะครับ นะไม่ไม่ได้จับเงินเหมือนเดิมเหมือนสมัยที่ ทำงานเปิดร้านนะครับ ซ่อมมอเตอร์ไซค์อยู่ขายอะไรนะครับเราก็จะเป็นคนถือเงิน นะครับ ทีนี้พอย้ายมาอยู่วัดแล้วนะครับ หนึ่งแล้วก็ไม่มีเงินด้วยนะครับสองก็ นะครับก็ให้ เมียเป็นคนถือนะครับเพราะว่ารายได้ จริงๆก็มาจากนี่นะครับกำลังไลฟ์ไลฟ์สดอยู่นี่นะครับ ใน Facebook นะครับถ้าหากว่าเป็นรายได้ นะครับ ไม่ได้เยอะมากมายนะครับก็ไม่ได้ใช้อยู่แล้วอยู่ที่วัดนะครับ น้ำไฟฟรีนะครับหมายถึงว่าของที่วัดก็ก็จ่ายเป็นปกตินะครับ แต่ว่าเราเป็นผู้อยู่อาศัยเราก็ ก็ก็ไม่ได้จ่ายในในส่วนนี้นะครับก็ถือว่าเป็น อ่า เรียกว่าอะไรนะครับ อ่า เป็นเป็นอะไรนะครับ ไม่รู้ว่าจะบอกว่าอะไรดี เอาง่ายๆก็คือหนึ่งผมก็ไม่ได้ทำงานนะครับ นะครับก็ถ้าทำก็คือทำหน้าที่ นะตอนนี้นะครับอยู่ที่วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์นะครับวัดก็เป็น ในส่วนของ <coughs> อะไรล่ะ สถาบันหลักนะครับในส่วนของศาสนาเรานะครับผมก็มาอยู่ในของส่วนของสถาบันหลักศาสนานะครับ นะครับ เนี่ยนะครับแม่ชี วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ทั้งสี่ท่านนะครับ วันนี้ก็อาจจะได้เห็น นะครับภาพของพระสงฆ์ต่างๆนะครับได้ล่องเรือนะครับก็จำเป็นนะครับเพราะว่าเราต้องเดินทางนะครับ ก็จะได้เห็นนะครับ เห็นภาพไปดูด้านในก่อนนะ อ่าครับ เชิญครับเชิญครับ รับพรก่อนนะครับด้านใน นะครับ อ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยครับ พระสงฆ์ทั้งหมดมีเก้ารูปวันนี้ นะครับ
ยะถาวาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรังเอวะเมวะอิโตทินนังเปตานังอุปะกัปปะติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปะจายิโนจัตตาโรธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ
วันนี้เป็น เนนเต้นะครับที่ให้พรนะครับ แก่ญาติโยมวันนี้นะครับ นะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด อ่าเก้ารูปพอดีนะครับวันนี้ที่จะเดินทางไปเกาะสมุย นะครับมีท่านหลวงตาสินทรัพย์พระอาจารย์ตะวันครูบาชายนะครับแล้วก็ คณะสงฆ์นะครับแม่ชีแล้วก็หางเครื่อง นะครับติดตาม ก็ ที่บ้านคุณโต้งนะครับเคียนซา เนี่ยก็ สัญญาณโทรศัพท์ไม่มีนะครับ สัญญาณโทรศัพท์ไม่มีเลยนะครับอันนี้พอดีที่บ้าน เจ้าภาพเขามีอ่า Wi-Fi นะครับเพราะว่าสอบถามมาว่าปีก่อนๆที่มาเนี่ยไม่ได้ไลฟ์สดนะครับเพราะว่า สัญญาณโทรศัพท์กับอินเทอร์เน็ตไม่มีนะครับ แต่ว่าปีนี้ก็มีอินเทอร์เน็ต นะครับ ก็เลยสามารถที่จะถ่ายทอดนะครับให้พี่น้องเรา <coughs> ดูได้นะครับ เนี่ยนะครับ เจ้าภาพนะครับเสื้อขาว นี่เป็นภรรยาคุณโต้งนะครับนะ นะครับ ไม่ใช่แม่ชีนะครับ อ่าแล้วก็มีหนวดเฟิ้มหน่อยก็เป็นพ่อผู้ใหญ่นะครับ ซ้ายมือนะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับในชุมชน ของคุณโต้งนะครับ ใช่ไหมใช่ไหม อันนั้นผู้ใหญ่บ้าน อ๋อเนี่ยนะครับ นะครับพ่อผู้ใหญ่ นะครับ
ครับครับครับ
ซ้ายมือนะครับ แล้วก็เป็นพี่น้องนะครับในพื้นที่นะครับที่มาร่วมกันทำอาหารนะครับตั้งแต่ดึกๆนะครับ นะครับ แล้วก็ หางเครื่องนะครับของวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ทั้งลูกศิษย์ลูกหา ที่อยู่ ภูเก็ตก็มานะครับ แล้วก็อยู่ละแวกใกล้เคียงนะครับ สวัสดีครับพี่ <laughs> จากภูเก็ตเนาะ ครับกี่กิโลครับพี่ ร้อยกว่าใช่ไหมจากภูเก็ต อ๋อสองชั่วโมงโอเคครับ นะครับ <coughs> ก็ ขออนุโมทนาสาธุนะครับกับคุณโต้งอันนี้ยังไงคุณโต้ง นี่นะครับ อ่ะเนี่ยนะครับ คุณโต้งเจ้าภาพนะครับสวัสดีครับ เนี่ยนะครับพี่โต้ง เอ๊ะปีที่แล้วได้นิมนต์มาไหมครับพี่
อ่าปีที่แล้วก็นิมนต์มาพอดีแม่ชีเจนติดต่อให้นะเออว่าแม่ชีเจนท่านก็ช่วยมา
แต่ว่าปีที่แล้วไม่ได้ถ่ายทอดนะ
ไม่ไม่ไม่ได้แต่ต้นไม่ได้แต่ต้นครับไม่ได้แต่ต้นปีนี้ก็ถ้าว่าขาดเหลืออะไรก็ต้องขอไปด้วยนะพอดีผมก็ติดเรื่องโยงทุเรียนอยู่
สัญญาณไม่มีนะ ใช่ฮะ โอ้ย ครับสุดยอดแล้วครับพี่แค่มีทุเรียนไว้นี่ก็
แล้วก็ โอเคครับได้ได้
ผ่านแล้วนะครับอนุโมทนาสาธุครับพี่ต้นครับ
เออ สาธุสาธุครับ
ครับนี่นะครับเจ้าภาพ
เชิญรับประทานอาหารด้วยนะครับนะเชิญ
ใจดีมากนะครับ ครับผม นะครับ เดี๋ยววันนี้ลาไปก่อนนะครับต้องขอขอบพระคุณมากนะครับอนุโมทนาสาธุ นะครับทั้งเจ้าภาพนะครับพี่น้องนะครับที่ อยู่ใกล้นะครับที่มาร่วม นะครับ เนี่ยนะครับผู้หลักผู้ใหญ่ของชุมชนของคุณโต้งนะครับพ่อผู้ใหญ่บ้าน นะครับก็ รวมกันทั้งครอบครัวนะครับแล้วก็ทุกท่าน นะครับที่ลุมโต๊ะอยู่นี่คือหางเครื่องทั้งนั้นนะครับที่มา พร้อมคณะเรานะครับ จริงๆก็มีญาติธรรมจากที่อื่นนะครับที่เข้ามาด้วยนะครับมาเจอนะครับ ครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนเดี๋ยวถ้าไปถึงท่าเรือนะครับ เดี๋ยวผมจะไลฟ์สดนะครับ นะครับไลฟ์สดที่ท่าเรือให้นะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะพาคณะสงฆ์วันนี้นะครับ ล่องเรือนะครับส่วนรถยนต์ต่างๆนะครับ เราจะใช้วิธีการอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับเอาไปลอยอยู่ที่ชุมพรนะครับ นะครับ ก็อาจจะมีนะครับ รถสไลด์ยักษ์ใหญ่มารับนะครับ นะครับไปก็เป็นได้นะครับเดี๋ยวสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับอนุโมทนาสาธุ